ตักสงสซนๆๆีิเลยเนาะมามามาเด้อมาเด้อน้ำลายออกอือสบายดี FC มันทูทุกคนมาพบกับดาน้อยอีกแล้วม,มื้อนี้ได้เมนูเด็ดมาเป็นหอยปังดาน้อยซื้อมาสองกิโลทุกคน พรดมีตำนวยใหญ่ๆ,ๆเป็นเป้งเลย่งยใหญ่เวยนีๆๆๆน้แบหญ่หหพูดอะก็ทำฝ่ามือแต่อซื้อมาสองกิโลยกสองกิโลนี่แสนห้าสิาบพันเนาะจะได้สรงร้อยปลาบาทแต่รจะต้มต้มหอยแล้วก็ตำหมักหุงกับตำเจวประเดกแซ่บๆเนาะมาจ้ำกินกับหอย ว้าวหมอน้ำเขาน้ำต้มขาก,ก็จะใส่ใบขี้ผูดข่าแล้วหัวฉิงไข่เนาะใส่เป็นนัวน้อยหนึ่งกับเกลือน้อยหนึ่งเพื่อให้หอยเขามีรสชาติเนาะนะเอาลุหม้อเลยดูกลแบบ้องเขาซูมมาเบิ่งๆแตง่ายใช้เงิเด้อต้มเลยนะ รืเลยยังรื้อใจะทุกคนหอยลงหมอเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวให้จะต้มไปน้อยหนึ่งต้มพอนให้ฝ่าฝ่ามันอ้าเนะาะบ่ให้มันชุกหลายท่าชุกหลายมันจะเหี่ยวหมดเนานะอะอัดฝ่าหมอ้อไปตามเจวท่าเนาะตามเจวประเด็นเจบท่าเนาะหอมผิดกระเทียมเสียงยน,นงกะปิน้อยหนึ่ง ปแป้งนัวแล้วก็น้ำตาลเนาะตามเข้าไปเนาะตามในมืนมุลนตามด้วยประเด็เนาะดคุณจะประเดก,ด,ด,เกบบดิบลดนะจิงเซ็บกับมกนาวเรียบร้อยเนาะเจากับบุญมิยังล่ะใช้แค่นี้เรียบรนะ้อยแล้วทุกคนเจล ปลาแดกเขามาจ้ำหอยเนาะโอ้หอยเขาได้ทีแล้วนะทุกคนสุกเรียบร้อยแลย้วเดี๋ยวมอดไฟมอดไฟเลยเนาะแต่แซ่บอุย้ยหอมต้มหอยเขากันแล้วแล้วเนาะทุกคนคุณอนะเต็มถาดบักใหญ่เลยแต่แซ่บบาเบานนะ้นำลายไหลคุณออันนี้กับเจวปลาแดกเนาะปลาโทปรปลาโทรหอมปลาแดก Mother, Mother, มาเด้อมาเด้อมากินต้มหอยน้ำกัน FC มาทุกคู่ทุกคนต้มกนิกนด้วยหอมๆเขาเนาะ ือมาเบิง่งนะตักเส้นนี่เลยเนาะม,มามามาเด้อมาอมเด้อน้ำลายออกแล้ววันนี้มีตะผักกะของคว้มบักกับ๊บตำหงนะุ่งเนาะตำหงุ่งกระแซ่บ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮอนๆปลาอโทษขอโทษข้าวเหนียวแน่ต้มหอยแน่เข้ากันคักทุกคนร่ามไหมหอยนะ่ <c oughs> ปกาน้ำเกลือขาวคาขนาดแบบนี้นะเนาะขาต้มสุปคนบอกอันทางนั้นมันคือบอ,อกล่ะ ดีไปนะดูเซียร์แล้ว,วลป่งป้ามือกองเอาซุมมาบริเก็งเอาเกี๊ยวประเด็นเอาทั้งผิดทั้งตัวทั้งนัวมาเด้อกินต้มหอยสซบแซ่น้องกันหอยนี่จะบ่มิตาทุกคน สองกิโลนี่แสนหาตัวน้อยเนะี่ยตัวง่ายเนะี่ยเปิดหนักแปมึงกินนีน่ฝนตกเห็ดหนักแก้วกับเห็ดได้ใจตำหุ่งกับเห็ดได้ใจเอ้ามัวหอยเหงาอุ้ย คนเถวบัวแซ่บเนาะพอดีน้องล่าเป็นมาดิ่นห่าน,นี่ก็เลยเพิ่มเพิ่นนั่งกินนะแต่หัวไม่ต้องกินหลายคนโอ้เข่าเนี่ยด้วยจะขำทำหัวกับตะแซ่บะนะดบึงมบึ้มเขาใช้รับทั้งอย่างเนาะเด็ด ้าอันนี้กินทุกกันได้กินีบกกร่งภากระคึมภาบุฝนตกหาจะเศร้าหาเตเอาเนาะภาคหนฝนหาจะเศร้าอยางเอานี่กินได้ห,ห, <c oughs> ห,หมดเ,เลยนะะวละตากตวับ่มิตาบางค,งคน็ตาจะกินหมด น้่งบ่นัวแบบใหญ่กินห้าหกนอวนี่ก็จะว่าจากดูได้ปลาทูปลาทูบวมมือก้องห้องนี่นี่กินได้หมดจริงเนาะอือ้อปลาทูอันนี้เดยกินได้ป่ะขี้มันเนาะอืออกน้อยนึองนะทุกคน ออาป่ะอยมาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันเอฟซีมรด้ทุกคนมือก้นอมหลายแตกเด้อ หอมแบบแั้ทำพูกระแ,รแซบเผ็ดแต่น้ำขัดขัดน้ำเผ็ดเผ็ดแซมกันเลยอากาศจะเอาพอดี อันนี้เป็นหอยฝั่งหอยโป้นี้ก็แซ่บก่อนแน่น,นอนโป้มันจะมีแบบน้ำลายเมือกเมือ,มอมกหมอกครับตัวลายๆเนาะหอยปังหอยนี่มันค่ายหอยปักกว้งค่ายหอยซีรีสเนาะมีหนองเขาก็มีมื้อหน้าลองกันเอาหอยเก็บหอยมูหนองนี่มาต้มต้มแก้วแล้วนเนาะ Đây, à, cà, có thể đãi, ạ, không khí cũng thành cái đó, dặn phun tôi ý luôn nè, anh thử đây, ไปเปรย์ยังไงนะฮอยกี้บะกินไปน้อยนึงเราว่าตาล้ายเข่าล้ายเข,ข่าทุกคนกินมือถือตัวกินดื้อ่ะช่วยหลักกัจจบาไปยังกิน,นยังนะขวดไปพัดตัวยังไงเลยยูบานไปงุ่มอะไรมันจะอัน,นยนะุหัสใส่ะ กินม,มาลมาวิ่งมาแล้วนั่นม,มาตั้งใจนะั้นมาบุก,กินเลยก็จะต้มที่ไหละอแล้วก็ตามาจนนะั่งแต่มากินบึ้งเราว้าวสาลรายเข่าตาลายเข่าบางคนก็บ,บุกไปอย่างบางคนก็กินถือขโกินลายตัวเติบเนี่ยนะเผ็<ๆ>ดทุกคน มือกล้องเขาก็ยากน่ะทำหลายหลายแล้วมือกล้องเขาแต่มาหุงทุกคราบเลยนะคราบอะไรปตะจำห,งหุงนะตรงท้ายทำจุดท้าย ร้อยกร,ระเซ่บแล้วพี่เนี่ยมันเป็นพัดอย่างก็ได้นี่เนาะพัดเชปาร่าพัดชนิงก็ได้เนาะใครท้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเป็นกลังใจให้ด่าน้อยในเด้อมารอชมมาคลิปหนาวสิมีเมนูเด็ดอย่างเนาะคลิปนี้ก็เป็นต้มหอยต้มหอย,หอ,ย,อ,ยอ่ะไข่ปังทุกคนเดี๋ยวชิขอลาไปก่อนเดี๋ยวมือกล้องหิวแล้วเนาะพามือกล้องกินข้าหนังคอนโดอ่ะขอลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย